สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตขั้นตอนการสวมและถอดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ขั้นตอนแรกนะคะ ล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่ที่มีฤทธิ์ระงับเชื้อ จากนั้นนะคะ นำเสื้อกาวมาใส่ค่ะ เมื่อสวมเสื้อกาวเสร็จแล้วนะคะนำแมสและที่แนบ และหมวกมาใส่ได้ตามลำดับเลยค่ะ และทำการใส่เฟซชิลด์ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วทำการใส่ถุงมือนะคะ เตรียมทำหัตถการค่ะ หลังจากทำหัตถการเสร็จแล้วนะคะ อันดับแรกทำการถอดถุงมือค่ะ ต่อไปนะคะ ถอดเฟซชิลด์ออกค่ะ หลังจากนั้นถอดหมวกค่ะ แล้วจับที่ด้านในของเสื้อกาว โดยม้วนถอดด้านในของเสื้อกาวออกมาอยู่ภายนอก และนำไปวางในภาชนะที่รองรับสำหรับผ้าที่ใช้งานแล้ว ต่อไปนะคะ ถอดที่แนบและแมสได้ตามลำดับเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทำการล้างมือด้วยสบู่ที่มีฤทธิ์ระงับเชื้อหรือเจลแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ